ปฏิบัติศาสนกิจถือบวชแต่ว่ายังโกงเขาอยู่ยังพูดจากระโชกโฮกฮากนะครับศาสนิกนั้นก็ไม่มีเสน่ห์ที่จะดึงดูดหรือไม่มีประโยชน์ที่จะให้แก่คนที่อยู่รอบข้างเรื่องของคุณธรรมเรื่องของจริยธรรมเรื่องของมารยาทเนี่ยมีอีกมากมายที่เราจะต้องพูดกันถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องในรายละเอียดบางคนอาจจะมองเห็นว่าโอ้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ความจริงแล้ว มันเล็กก็จริงแต่ว่ามันเล็กเหมือนกับตะปูที่ ตรึงบ้านให้อยู่เป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นน็อตที่อยู่ในท้องใต้ท้องเรือถ้าหากว่าน็อตหลุดตะปูหลุดบ้านก็หลุดได้นะครับเรือก็รั่วได้ก็จมได้เหมือนกันนั้นเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมีอีกมากมายนะครับมารยาทในการทักทายมารยาทในการกินข้าวมารยาทในการไปเยี่ยมเพื่อนบ้านคุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะครับมันมีอีกมากมายที่เราจะต้องได้เรียนกันส่วนเรื่องของหลักปฏิบัตินี่นะครับมันไม่ได้มีแต่แค่เรื่องการปฏิบัติศาสนกิจแต่เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราเกิดมาเนี่ย เอ่อเราไม่ได้ ถูกกำหนดให้มาปฏิบัติศาสนกิจอย่างเดียวถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ศรัทธาก็ตามนะครับ ศาสนกิจนะการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตไปทำฮัจญ์มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต นะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันเป็นหน้าที่ระหว่างเรากับพระเจ้า นะครับเพราะเรามีหน้าที่ไงหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า มนุษย์มีหน้าที่จะต้อง ปฏิบัติละหมาด เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณพระเจ้า คนให้ของเราเนี่ยนะครับเรายกมือไหว้ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นของถูกใจของดีเราก็อยากจะตอบแทน คนที่ให้เรา แล้วก็ดูสิครับในกระจกอะนะครับตัวเราเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยพระเจ้าให้เราเท่าไหร่ หน้าผากจมูกหูปากนะครับอวัยวะต่างๆ จดเท้าเนี่ยมูลค่าราคาเท่าไหร่ที่พระเจ้าให้ ดังนั้นเราจะไม่แสดงความขอบคุณพระองค์บ้างเหรอ ดังนั้นการละหมาดเนี่ยก็เป็นการแสดงความขอบคุณพระเจ้าที่ได้ให้เรามีชีวิตมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับมีความมั่งคั่งมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับดังนั้นในอิสลามเนี่ยถ้าหากว่าใครไม่ละหมาดแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ขอบคุณพระเจ้าหรือเป็นผู้ที่เนรคุณ ต่อพระเจ้า นะครับในภาษาอาหรับก็เรียกว่ากาเฟร ดังนั้นการละหมาดเนี่ยจึงได้ถูกกำหนดให้เป็นหน้าที่ที่มุสลิมทุกคนนะครับจะต้องปฏิบัตินะครับ เรื่องการถือศีลอดก็เช่นกัน นะครับก็เป็นศาสนกิจอย่างหนึ่งที่เราทำกัน การจ่ายซะกาตการไปทำฮัจญ์เหล่านี้เป็นหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องมีต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับ นอกจากศาสนกิจแล้วเนี่ยนะครับในชีวิตของเราเนี่ย เราก็ยังมีเรื่องของสังคมเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาตามลำพัง เราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมตั้งแต่ระดับเล็กๆคือสังคมครอบครัวสังคม หมู่บ้านนะครับจนกระทั่งสังคมประเทศชาติสังคมโลก นะครับและในสังคมเนี่ยนะครับมันหลีกหนีไม่พ้นนะครับที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องของครอบครัว นะครับตั้งแต่เรื่องของการ สู่ขอเรื่องการแต่งงานเรื่องของการหย่า นะครับเรื่องของครอบครัวเนี่ยในอิสลามให้ความสำคัญมากๆเลย นะครับและกฎหมายครอบครัวของอิสลามเนี่ยเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับแล้วก็เยอะแยะเพราะว่าชีวิตมนุษย์เราพอเกิดมาเราก็อยู่ในครอบครัวแล้ว และครอบครัวนี่ก็เป็นฐานของสังคม นะครับถ้าครอบครัวมันล่มสลายสังคมมันก็พังทลายเพราะสังคมมันประกอบไปด้วยครอบครัว เพราะนั้นอิสลามจึงเน้นนะครับว่าชายหญิงเวลาจะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย จะต้องมีอะไรที่มันเหมือนกันซะก่อน นั่นก็คือในเรื่องของความศรัทธา นะครับอิสลามจึงให้ ชายและหญิงที่จะแต่งงานตามหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยต้องเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาในพระเจ้าเสียก่อน ทั้งนี้เพื่อที่จะใช้ความศรัทธาเนี่ยผูกเส้นด้ายสองเส้นคือชายและหญิงเนี่ยที่มาจากภูมิหลังที่ต่างกันเนี่ยเข้าด้วยกัน ให้เหนียวแน่น ให้มีความศรัทธาในพระเจ้าเสียก่อนว่า เออเราเกิดมาในโลกนี้เนี่ย เราไม่ได้อยู่เพื่อกันและกันเท่านั้นนะ เรายังอยู่เพื่ออนาคตในโลกหน้าด้วย การแต่งงานของเราไม่ได้หมายถึงว่าเราสองคนชายหญิงทำสัญญาว่าจะรักกันตราบชั่วฟ้านิรันดร์กาลเท่านั้นนะ แต่เราสองคนชายหญิง เราได้รวมกันเป็น คู่สัญญาฝ่ายหนึ่ง เราตกลงกันว่าเราจะทำสัญญากับพระเจ้า ว่าเราจะใช้ชีวิตตามครรลองของพระองค์ด้วยความเชื่อในพระองค์อย่างแน่วแน่ จะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราก็จะปฏิบัติตามครรลองของพระองค์ตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ด้วยความศรัทธาอันนี้เองนะครับที่ทำให้ชายหญิงเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเส้นเชือกหรือเส้นด้ายสองเส้นที่ผูกพันเข้าด้วยกัน เมื่อมีพายุใหญ่ลมแรงอย่างไรพัดมานะครับเชือกสองเส้นหรือด้ายสองเส้นที่ผูกพันเข้าด้วยกันด้วยความศรัทธาเนี่ยมันก็จะปลิวไปด้วยกัน แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ผูกพันกันด้วยความศรัทธาเนี่ยนะครับเพียงแค่ลมปากมนุษย์เป่าเท่านั้นนะเส้นด้ายสองเส้นนี่มันก็ หลุดออกจากกันแล้วเพราะนั้นก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยนะครับชายหญิงเนี่ยก็จะต้องทำสัญญากับพระเจ้าก่อนด้วยการกล่าวคำปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ องค์เดียวเท่านั้นที่ฉันจะเคารพกราบไหว้และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ ด้วยสัญญาใหญ่สัญญาประธานนี้เองที่พระพุทธเจ้าได้อนุญาตให้ชายหญิงสองคนได้แต่งงานกัน เพราะฉะนั้นหลังจากการแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับหากว่าชายหรือหญิงที่เป็นสามีหรือภรรยาเนี่ยนะครับผิดสัญญาใหญ่กับพระเจ้าด้วยการไปเคารพกราบไหว้บูชาสักการะไปวิงวอนไปบนบานอธิษฐานต่อสิ่งอื่นๆหลวงปู่โน่นหลวงพ่อนี่เจ้าแม่นั่น เ, เจ้าพี่นี่นะครับก็ถือว่าผิดสัญญากับพระผู้เป็นเจ้า เมื่อผิดสัญญาประธานนะครับสัญญาการแต่งงานที่เป็นสัญญารองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดยุติโดยไม่ต้องมีการหย่า อยู่ร่วมกันหลังจากนั้นถือเป็นการผิดประเวณีนะครับที่สะสมคูปองบาปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทั้งสองฝ่าย และลูกที่คลอดออกมาเนี่ยก็เป็นลูกนอกสมรส มันพัวพันกันไปหมดนะครับเมื่อเป็นลูกนอกสมรสนะครับลูกก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากพ่อแต่มีสิทธิ์รับมรดกจากแม่ เห็นไหมฮะ จากความศรัทธาเนี่ยมันโยงใยเกี่ยวพันเพราะฉะนั้นอิสลามจึงเน้นเรื่องของความศรัทธามากเพราะความศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิญญาณเป็นเรื่องของชีวิตที่แท้จริง นะครับว่าเราจะผูกพันอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวหรือไม่ ถ้าหากว่าเรามีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าแล้วเราต้องเคารพสักการะพระองค์ด้วยการละหมาดด้วยการถือศีลอดด้วยการจ่ายซะกาตด้วยการไปทำฮัจญ์ นะครับนี่เป็นการแสดงออกทางภายนอก